สนทนาอุจามองเมืองเหนือวันนี้เจ้าคุณผู้ชมยังตีบอกว่าวันนี้เขาต้อนรับคุณผู้ชมด้วยผ้าไทยตีงดงามขนาดเลยนะเจ้า ตีเขาจะมาอู้จากันจี้เพราะว่าจะเชิญชวนคุณผู้ชมเจ้าไปพองานนี้งานตีเปิ่นบอกว่าเป็นการจัดการประกวดผ้าลายขอเป็นลายพระราชทานนะเจ้าผ้าลายนี่มีความเป็นมาจะใดแล้วก็มีความสำคัญจะได้พ่องรวมไปถึงกิจกรรมตึงมดที่เปิ่นจะจัดขึ้นมีอะไรอย่างน่าสนใจพ่องวันนี้หนึ่งท่านตีจะได้มาอู้จาถึงรายละเอียดกันกับเฮาในวันนี้นะเจ้าท่านเจริญศรีวายโยพัฒนาการจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ดีครับ
สวัสดีเจ้
หัวหน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
า
ครับต้อนรับหัวหน้าเข้าสู่รายการโตยนะครับสำหรับการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าเดี๋ยวก่อนอื่นอยากให้หัวหน้าเล่าให้หมู่เฮาได้ฟังก่อนนะ
เจ้า
ครับ
ครับว่าผ้าลายขอพระราชทานเจ้าฟ้าเนี่ยเป็นอย่างไรครับหัวหน้าครับ
ครับ ครับ ครับก็สำหรับความเป็นมาของผ้าลายขอเจ้าฟ้าในเนื่องจากว่าเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี
ครับ
นารีรัตนราชกัญญานะครับ พระองค์ทรงมุ่งมั่นในการที่จะสืบสานปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะครับ
เจ้า เจ้า
ซึ่งพระองค์ก็ สนับสนุนงานศิลปาชีพ ทีนี้ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีท่านบอกท่านอยากจะ สานต่อเรื่องเหล่านี้
โอ้
นะครับ
เจ้า
ท่านก็เลยไปศึกษาเรื่องผ้าอยู่ขณะเดียวกันท่านก็ไปในท้องที่จังหวัดต่างๆเกือบเกือบทั่วประเทศ
อืม
โดยเฉพาะเชียงทางภาคเหนือก็จะมาที่ลำพูน ท่านเห็นถึงว่า ลายต่างๆของ
แต่ละพื้นที่นะเจ้า
คนไทยแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีความโดดเด่น
มีเอกลักษณ์อยู่แล้ว
มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับท่านจึงบอกอยากจะให้สิ่งเหล่านี้
เจ้า
ปรากฏแก่สายตาของคนทั่วโลก
โอ้โห
นะครับและขณะเดียวกันก็เป็นการเสริมสร้างอาชีพให้กับคนไทยด้วยนะครับท่านก็เลยคิดลายขึ้นมานะครับ หนึ่งลายนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับคนไทยในการไป แปรรูปหรือไปประดิษฐ์หรือไปใส่ในอะไรก็ได้
ไปผสมผสานกับหลายพื้นถิ่นของตัวเก่านะเจ้า
ผสมผสาน ใช่ครับใช่ครับเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นและการเป็นการเพิ่มมูลค่ามากขึ้นครับ
อืม
เมื่อวันที่เมื่อเมื่อราวเดือนเดือนธันวาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หกสิบสามเนี่ย
เจ้า
ท่านไปงานท่านไปเปิดงานโอท็อปที่เมืองทองธานี ท่านก็ได้ดูผ้าต่างๆนะครับแล้วก็ พอมาในช่วงต้นเดือนเนี่ย ต้นเดือนมกราคมท่านก็เลยพระราชทาน ลายขอเจ้าฟ้าขึ้นมานะครับเป็นลายมัดหมี่
อืม
ชื่อสั้นๆว่าลายขอเจ้าฟ้านะครับ
เจ้า
ให้กับกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อไปมอบให้กับชาวบ้านทั่วประเทศบอกว่าเอาลายนี้แหละ ไปประยุกต์ใช้จะไปทำอะไรก็ได้
อ๋อเจ้า
นะครับ ให้มันเพิ่มมูลค่าของสินค้าขึ้น นะครับ เมื่อท่านมอบแล้วแล้วก็เมื่อวันที่ สามกุมภาพันธ์ท่านบอกให้กรมการพัฒนาชุมชนไปจดสิทธิบัตร
อืม
ผ้าลายขอเจ้าฟ้านี้ขึ้นมา
เจ้า
นะครับ
ครับ
จดสิทธิบัตรเรียบร้อยลายขอเจ้าฟ้า
เรียบร้อยแล้วครับ ครับอย่างอย่างที่เห็นปรากฏนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้ชมหันในจอขนาดนี้นะครับจะเป็นผ้าลาย
เจ้า
ผ้าลายขอเจ้าฟ้านะครับที่ที่หันในลายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นลายตัวนี้
แม่นเจ้า
ครับ
นะครับที่พระองค์ท่านพระราชทานให้กับกรมพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็มีการสร้างเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับเดี๋ยวถ้าหันจากในจอแล้วเดี๋ยวจะให้หันภาพที่มี
ครับผม
อ่าแม่น
การนำมาใช้แล้ว
ครับผม
เจ้า
นะครับเหมือนเสื้อ อย่างอย่างของผมนี่ก็จะเป็นเสื้อนะครับอ่า
เหมือนเจ้าของปีไอดีไซน์อยู่ ก็เป็นลายคอเหมือนกัน
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นลายขอเจ้าฟ้าที่แต่งลวดลายออกมาอย่างอี้เนี่ยนะ
ครับ
แม่นเจ้า
ครับท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าอันนี้ก็จะมีการนำมาประดับบนเสื้อ
แม่น
ครับผม
ของป้าจายนะครับ
เจ้า
ครับผม
อ่า
อย่างพื้นที่ภาคเหนือเองก็จะเป็นสิ้นนะครับท่านผู้ชมอ่า
ครับผม
สิ้นตีขึ้นจื่อของภาคเหนือกับสิ้นตีนจกนะเจ้า
เพิ่ม ครับเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเติมนิดหนึ่งอ่าสำหรับลายขอเจ้าฟ้านะครับอ่าเมื่อกี้ที่เราเห็นในรูปเนี่ย
ครับ
ประกอบไปด้วยตัว S
อ่า
ตัว S นั่นคือสิริวรรณวลี
อืม
อื
อ๋
นะครับ
ม
อ
สิบแถว
เจ้า
สิบแถวนั่นหมายความว่าในรัชกาลที่สิบ
โอ้โหมีความ
นะครับ
อืม
หมาย
ที่ที่เชิงผ้าจะเป็นรูปหัวใจ นั่นเปรียบเสมือนความรัก
อ๋อ
ที่ท่านมอบให้กับประชาชนคนไทย
อืม
นะครับรักนิรันดร์การรักนิรันดรนะครับนั่นถึงมีหมายความว่าผ้านี้น่ะเป็นผ้าที่มีความหมายว่าเป็นของฟ้าหญิงสิริวัณวลีแล้วก็อยู่ในรัชกาลที่สิบ
อืมอืม
มอบให้กับคนไทยด้วยความรัก
แทนความรักของพระองค์ท่านตีมีให้กับประชาชนชาวไทยอีเนาะเจ้า
แทนความรัก ท่าน ครับผม ครับผมครับผม
อย่างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำเอามาผสมผสานต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวแล้วก็งดงามขนาดเลยเนี่ยเจ้าอย่าติคุณผู้ชมหันวันนี้ในห้องทรงของเฮาตีนำมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งต่ออัน
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
อยากจะให้หัวหน้าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เฮามาโชว์ในวันนี้สักน้อยหนึ่งเจ้ามีอย่างจะได้ของเจ้า
ครับผม อ พอ เราได้ให้กลุ่มต่างๆได้ไป ดำเนินการนะครับในการไปประยุกต์ใช้กับผ้าของตัวเองนะครับ
เจ้า
ทางด้านโน้นนะครับดังทางด้าน ด้านซ้ายมือนะครับอันนี้เป็นเป็นตีนจก
ผ้าสิ้นสีเหลืองนี่เลยนะเจ้า อ่า
อันนี้ก็เป็นของของแม่แจ่ม นะครับ
ครับ
แม่แจ่มก็ไปไปไปประยุกต์เลยจากเดิมแม่แจ่มจะมีจกอยู่ ของของแม่แจ่ม
ครับ
ช่างของแม่แจ่มก็เลยเอาลายขอเจ้าฟ้านี่ไปประยุกต์จากเดิมเป็นจก
ไปใส่เพิ่มแหมนะเจ้า
ก็ไปทอเป็นจก ลายขอเจ้าฟ้า
จกลายขอ
ลายขอเจ้าฟ้าขึ้นมา
โอ้
ดังที่เห็นเห็นข้างล่างนั้นเป็นเป็นตัวตัว
อืม
เอส ข้างล่างอ่าครับ
นี่นะเจ้าคุณผู้ชมตั้งหลุมถ้าคุณผู้ชมหันตะกี้จะหันว่าเป็นตัว
ครับ
S แล้วก็ผสมผสานกับลายโจ๊กที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ครับผม ครับ
โอ้งามขนาดเลย
งดงามตะแต้เลยนะเจ้า
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นรูปแบบของเอ่อสิ้นตีนจกแล้วข้างๆที่ถัดมา อันนี้ก็จะเป็นลายเจ้าฟ้าเหมือนกันนะครับหัวหน้าเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้หันข้างๆ
ครับ
อ่าตัวถัดมานะครับ ที่เป็นสีลายน้ำตาล
อ่า
อ่าด้านข้างนั้นตรงนั้นก็จะเป็นตัว
ครับผืนนี้ก็เป็นของกลุ่มทอผ้าอยู่ที่ของของสบายทองอยู่ที่หนองปากคลั่งอัน
S อ่า
อ
นี้เป็นเป็นการปัก
ืม
ครับ
นะครับเป็นการปักในในผ้าขึ้นมานะ
เจ้า
อ๋อ
ครับตัว เอส นี่คือสี่เหลี่ยมวนารีนะครับแล้วก็มา
อ่า
ประยุกต์ใช้กับปักดอกไม้ดอกอะไรเข้าไปเพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นมา
อ
อื
นะครับ
ื
ม
ม
หันบอกว่าลายขอเจ้าฟ้าเนี่ยท่านพระราชทานให้กับชุมชนต่างๆไปสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับผม ครับผม
แต่ในส่วนของภาคเอกชนหรือว่าอะไรอย่างต่างๆจะเอาไปทำเป็นธุรกิจอะไรอย่างจะอีบ่ได้มันก็เจ้า
ขณะนี้ยังยังยังครับ อย่างยังขณะนี้ครับครับยังยังไม่มีเอกชนรายไหนทำเพราะท่านท่านบอกว่าตอนนี้คือมอบให้กับ
ยังแบบนี้นะเจ้า
กลุ่มอาชีพก่อน
อ
กลุ่มอาชี
อืม
ืม
พที่ทำเรื่องเรื่องผ้า
เจ้า
นะครับให้ให้กับให้กับชาวบ้านก่อน
ครับ
เพราะท่านท่านอยากจะส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านเป็นอันดับแรกก่อน
อืม
อ๋อ
คือชาวบ้านผู้ที่ทอมูลผ้าเองก็จะมีการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาตัวนะครับ
ครับ ครับผม
พูดถึงเรื่องของการประกวดพ้องครับหัวหน้าที่เราจะเกิดขึ้นสำหรับโครงการการประกวดเตอร์นี้ครับ
ครับ ครับตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนก็เลย ร่วมกับหลายๆฝ่าย โดยเฉพาะทางรัฐบาลได้เห็นความสำคัญด้วย
เจ้า
ก็เลยให้มีการประกวดขึ้นมาประกวดทั้งสี่ภาคคือทั้งเจ็ดสิบห้าจังหวัดนั่นแหละ
อื
อืม
ม
ก็จะมีที่ประกวดไปแล้วตอนนี้ที่อยุธยานะครับ
อ๋อเจ้า
ครับ
เมื่อเมื่อตอนต้นเดือนอยุธยานี่ส่งผ้าประกวด สามพัน กว่าชิ้น
โอ
โอ้โห
นะครั้บ ถัดมาก็ที่นครศรีธรรมราชก็สองร้อยกว่าชิ้นนะครับตอนนี้คือวันที่ สิบหกถึงสิบแปด จะเป็นของเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็จะไปทางอีสานตอนปลายเดือน นะครับนี่คือเป็นการประกวดเพื่อที่จะคัดเลือก ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด
อืม
เพื่อที่จะไปประกวดที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
นะครับจากเจ็ดสิบห้าจังหวัดเนี่ย จังหวัดละชิ้น
ครับ
ไปกรุงเทพเนี่ยจะไปประกวด ทั้งหมด คัดเลือกที่เป็นโดดเด่นจริงๆเพื่อรับรางวัลเหรียญทองพระราชทานเหรียญเงินพระราชทาน
เจ้า
เหรียญทองในพระราชทานนะครับท่านจะมามอบรางวัลให้เองเลยที่กรุงเทพ
โอ้โห
อืม
นะครับ
ต้องบอกว่าไปคัดเลือกรวมกันทุกจังหวัด
ครับ
หนึ่งเดียวตีจะได้รางวัลที่หนึ่งเหรียญทอง
ครับครับเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเป็นเหรียญพระราชทานซึ่งพระองค์บอกว่าพระองค์จะมามอบด้วยตัวพระองค์เอง
อ่า โอ้โห
อืม
นะครับ
ครับทีนี้พูดถึงว่าที่เฮาเกียมที่จะประกวดแล้วครับหัวหน้าหลักเกณฑ์ล่ะครับที่เราจะใช้การประกวดตัวนี้มีหลักเกณฑ์อย่างไรพ้องครับ
ครับ ครับ หลักเกณฑ์ก็คือเป็นหนึ่งก็ก็เป็นเป็นผ้าที่ทั้งเป็นผ้าที่ทอนะครับจะเป็นการทอก็ดีการปักก็ดีการพิมพ์ลายก็ดี
ก็แล้วแต่พื้นที่แต่ละพื้นที่
อ๋อ
แล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วก็ก็จะมีจะมีขนาด
เจ้า
ครับ
ต่างๆกัน
ครับ
ซึ่งซึ่งของเรานี่บางทีมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปไปครบทั้งทั้งหมดหรอกเราส่งเฉพาะ
อืม
ที่เราทำอยู่
อ๋อที่ที่เป็นเราทำเองเลย
เจ้า
ที่ที่เราทำอยู่นะครับ
อืม
ตามหลักเกณฑ์ที่เราบอกว่าอ่ะหลักเกณฑ์เหล่านี้เข้ากับของทางภาคเหนือ
อ่า
ครับ
ของเชียงใหม่นี่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
ครับ
ตั้งแต่นครสวรรค์จนถึงแม่ฮ่องสอด
โอ
อืม้
นะครับก็ทุกจังหวัดก็จะมาพร้อมกันที่ที่เชียงใหม่ใน
ครับ
โรงแรมแคนทอรี่ฮิล ของเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
เริ่มวันนี้ผ้าต่างๆเริ่มทยอยมาแล้ว
ครับโอ
อ๋อเออสิบห้กมิถุนายนนะเจ้า
นะครับ จังหวัดเชียงใหม่มีอยู่สี่สิบสองผลิตภัณฑ์
อื
สี่สิบ
นะครับ
ม
สอง
จังหวัดลำพูนเยอะหน่อยเจ็ดสิบกว่าผลิตภัณฑ์
โอ้เจ้า
ก็
นะครับ
น่าไปดูนะครับงานนี้
แม่ฮ่องสอนสิบลำปางสิบห้าผลิตภัณฑ์รวมแล้วนี่ตอนนี้เท่าที่ทราบคร่าวๆประมาณห้าร้อยกว่าผลิตภัณฑ์จะส่งประกวด
อันนี้ยังบอกครบเตือนไหมก็เจ้า
โอ้โห
ครับ
โอ้โหยังจะทยอยมาแหมอยู่
ครับ
อันนี้เบื้องต้นมีห้าร้อยป่ายแล้ว
ครับแล้วก็กรรมการนี่
กำลังจะถามหลักเกณฑ์ต่อเลยครับ
กิตติมศักดิ์ทั้งนั้น
<laughs> หลักเกณฑ์จะดูอย่างไรครับหัวหน้าครับ
ตามหลักเกณฑ์ที่ที่เขาบอกมานะครับว่า
ครับ
เดี๋ยวหลักเกณฑ์
หลักเกณฑ์ที่จะใช้ในการประกวดนะครับเพราะว่าถ้าเราหันนะครับท่านผู้ชมอันใดก็งามหมดเลยนะ
แม่น
ใช่
ครับแต่ว่า
เจ้า
ใช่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 
หลักเกณฑ์ที่เราจะใช้รวมถึงเพราะว่าอย่างอย่างที่คุณผู้ชมหันนะครับมีทั้งการประยุกต์มาใช้
ครับ
ทำเป็นลายเสื้อประจาย
ครับ
ทำมาเป็นผ้าถุงอย่างเงี้ยนะครับทีนี้จะมาดูหลักเกณฑ์ว่าวิธีคณะกรรมการก็จะตัดสินหลักเกณฑ์ในการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าเนี่ยเปิ้ลมีหลักเกณฑ์อย่างใด นอกจากจะเป็นเสื้อเป็นสิ้นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่คุณผู้ชมหันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่
ครับ
แม่นเจ้า
นะครับโอ้
ครับ
มีเรื่องของผ้าทอผ้าปักผ้าอย่างแหมนักเลยเนี่ยเจ้า
ครับ
ครับผมเช่นว่าเงื่อนไขในการส่งประกวดนะครับจะต้องเป็นผ้าลายขอ
ครับ
อันดับ
อ่า
ครับ
แรกก่อนนะครับผ้าส่งประกวดต้องมีความกว้างความยาวไม่ไม่น้อยกว่า หนึ่งเมตรหนึ่งคูณหนึ่งจุดแปดเมตรประมาณสองหลา
ครับ
นะครับต้องเป็นผ้าที่ไม่ผ่านการซักการอบการรีดหรือผ่านน้ำยาใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับห้ามเย็บมุมเย็บอะไรพวกนี้
อ๋อคือผ้าเป็นผืนเลยมันก็เจ้า
คือหมายความว่าทออย่างไรเป็นผืนมาเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
บ่ต้องบ่ต้องไปเย็บเป็นสิ้นเป็นอะไรอย่างมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือต้องทอเป็น
ครับครับ
คือเป็นผืนเลย
ผืนๆเป็นลามาเลยนะครับ
ครับใช้เส้นใยที่ทอนะครับ นะครับ ไม่จำกัดสีหรือจะย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือจะเป็นสีเคมีนะครับ
อ่าได้หมด
จะเป็นปักนะครับจะเป็นพิมพ์ลายได้หมด
ครับ
เจ้าแต่ของเป็นลายขอเจ้าฟ้า
ครับผมขอเป็นขอให้มีลายขอเจ้าฟ้าอยู่ในผ้าชิ้นนี้
เออ
อืม
จะเป็นลายขอนิดนึงหรือเป็นลายขอทั้งผืน
ก็แล้วแต่จะ
ครับ
แล้วแต่
ไปประยุกต์จะใด
ครับแล้วแต่
ทีนี้
เจ้า
ตัวลายขอนะครับหัวหน้าครับจะเป็นสีอะไรอย่างก็ได้มั้ยครับ
ได้ครับได้ครับเป็นสีอะไรก็ได้
และจำเป็นต้องมีซิปแถวค่ะเจ้า
อ่าไม่ไม่จำเป็น
อ๋อ
อ๋อ
นะครับเพราะบางบางผืนอาจจะมีตัว เอส อยู่เป็นแถวเป็นสามแถวได้นะครับ
แค่สามแถวอีนะเจ้า ได้เหมือนกันกับเจ้าอ๋อ
ครับ อย่างเช่นอย่างนี้ก็ประกวดได้
อ่า
นะครับอย่างนี้ก็ประกวดได้อย่างนี้ประกวดได้
อืม
อ๋ออย่างนี้ก็ประกวดได้นะครับ
ครับ
ก็คือว่าถือว่ามีลายคอมีตัว เอส อยู่ในผ้าแล้ว
ครับผม
อันนี้เป็นผ้าปักเนาะเจ้า
ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับหลักเกณฑ์ก็ความกว้างของผ้านะความเรียบร้อยสม่ำเสมอ ใช้สีอย่างเหมาะสมกับลวดลายผ้า ลวดลายชัดเจนนะครับสวยงามสร้างสรรค์และมีการประยุกต์ นะครับ
ครับ
หลักเกณฑ์อย่างนี้
แล้วอย่างงานตีจะเกิดขึ้นงานประกวดผ้าลายขอเนี่ยเจ้า สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน
ครับ
ปีน้องประชาชนตีดูอยู่ตั้งบ้านเปิ่นบอกว่าถ้าเขาจะเข้าไปพออีได้ก็เจ้า
ได้ครับได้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 
อ๋อนี่เปิดโอกาสให้เข้าไปแอลได้ไหมก็เจ้า
ครับผมได้เลยได้เลย
ครับ
ไปดูคือต้องบอกผ้างานนี้ห้าร้อยกว่าชิ้นเนี่ย
อืม
ทาง ผู้จัดเนี่ยก็จะจัดไว้เป็นสัดส่วน
อ
อืม
ของจังหวัดืไหนมีกี่ชิ้นจังหวัดไหนกี่ชิ้นจังหวัดไหนกี่ชิ้นใครจะไปชมความงามความวิจิตรตระการตาแต่ละชิ้นเป็นยังไงเชิญ
ม โอ้โห
อืม
ได้เลยครับ
เชื่อว่าหลายคนติพอหน้าจอทีวีอยู่ตอนนี้บอกว่าโอ้หลายตัวก็หมายตาไว้แล้วนะจะไป ซี เอฟ ในงานอีมีก็เจ้าได้ก็เจ้า
คงคงงานนี้อาจจะมีการสั่งจอง
เฉพาะประกวดเท่านั้น
ประกวด
อ๋อ
อ๋อ
ประกวดถ้า ชอบผืนไหนของจังหวัดไหนก็อาจจะติดต่อกันได้
ติดต่อผู้ประกอบการ
ครับทีนี้หัวหน้าครับอย่างอย่างแต่ละจังหวัดที่จะมาประกวดเตื้อนี้ครับความโดดเด่นของแต่ละจังหวัดก็จะมีการแตกต่างออกไปก็ครับ
ครับ นั่นแน่คือแต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
แม่นเจ้า
ครับ
เชียงใหม่ตอนนี้ของเราก็คือเช่นว่าของของแม่แจ่ม
แม่แจ่มเจ้า
แม่แจ่มเป็นจก นะครับเป็นผ้าตีนจกถ้าเป็นของลำพูนก็คือผ้ายกดอก
อ๋อ
ครับ
นั่นนะครับ
ยกดอกลำพูนขึ้นจื่อ้
อตอนนี เท่าที่ติดตามข่าวกันลำพูนเนี่ย ผู้ที่ทำผ้าไหมยกดอกเนี่ยหลายๆเตรียมที่จะมาประกวดงานนี้หมายว่าไปฝึกฝีมือไปทำกันอย่างวิจิตรพิสดารแล้ว
อืม เจ้า
อย่างอย่างวิจิตรการตาเลยเพื่อที่จะมาร่วมงานนี้
อื
โอ้โหทุกคนก็จัดเต็มกันมานะเจ้า
ม เราเป็นผู้ชมเป็นคณะกรรมการเองก็ลุ้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าดูเนี่ยผู้คนก็จะบอกว่าอันใดก็งามนะครับหัวหน้า
ใช่ใช่
แต่เราจะมาดูความวิจิตรงดงามเ
ครับ
อ่า
พราะอย่างที่เช่นที่จังหวัดลำพูนเนี่ยเปิ้ลก็ขึ้นชื่อเรื่องผ้ายกดอกเหมือนกันจะมาดูว่าการปรับเอาผ้ายกดอกแล้วเอาลายขอเจ้าฟ้าเข้าไปใส่
ใช่ ใช่ ครับ
มันจะเกิดความงดงามอย่างใด
ครับ
อย่างถ้าต่างแม่ฮ่องสอนเหรอครับหัวหน้านั่นก็จะเป็นทางผ้าชนเผ่าอะครับ
ผ้าชนเผ่าผ้าชนเผ่าก็สามารถที่ประยุกต์ได้เช่นว่าเนี่ยทาง
ครับ
ม้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็
ก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
ทำเป็นผลิตภัณฑ์ ได้
อย่างกระโปรงกระเป๋าผ้าพันคออย่างจะอี้ไปเนาะเจ้า
ครับ ได้ ครับผมกะเหรี่ยงก็ทำได้ครับ
อืม
แล้วก็
เบื้องต้นนี่
โดยเฉพาะตอนนี้ที่ที่เขาเขาคาดหมายนะ
เจ้า
เช่นว่าผ้าที่จะมาจากภาคภาคเหนือตอนล่าง
อ่า
ครับ
เขาบอกว่า กับผ้าไหมลำพูนนี้คงจะ
น่ากลัวกะเจ้า
สร้างความหนักใจให้กรรมการ
อืม <laughs> เพราะว่าลำพูนนี่ขึ้นชื่อเรื่องผ้ายกดอกอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ อุทัยธานีเนี่ย
<laughs> อื
อืม
ม
ผ้าเขาสวยมาก
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
ม
เขาคาดว่าเนี่ยระหว่างอุทัยลำพูน คงจะ
สูสีกันนะเจ้าโอ้
สูสีกันน่าดู
หัวหน้าขออนุญาต
โห
นะครับเรื่องผ้าไหม
นะครับคือพอหัวหน้าพูดถึงผ้าทางภาคกลางแล้วนึกถึงลายเสื้อหัวหน้านี่ก็เป็นลาย
อันนี้
ขอเจ้าฟ้า
โอ้
อันนี้เป็นลายของเจ้าฟ้าครับ
แม่นเจ้าโอ้โห
อันนี้เป็นเป็นผ้าบาติกของลำพูนเองครับ
ครับ นั่นนะครับ
ผ้าบา
ใกล้
อ๋อ
ติก
เขียนเป็นผ้าลายเขียนที่ลำพูนนี่นี่ตัว
ครับ
เอส นะครับอันนี้เป็นหัวใจแล้วเป็นเชิงข้างล่าง
โอ้แต่งามขนาดนะเจ้าเนาะ
ครับ
ครับอืม
เหมาะขนาดเลยนะเจ้า
ผ้าไทยใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็งดงามตยนะครับ
แม่นเจ้า
ครับพระองค์บอกว่า มีพระดำริว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก
ครับ
อืม
นะครับท่านก็เลยคิดแบบคิดอะไรมาให้เพื่อที่จะไปประยุกต์แล้วก็ใส่เพื่อจะ ในทุกโอกาส
คือใส่ได้ทุก
ใส่ได้
ครับ
โอกาสใส่
ทุกโอกาส
พูดถึงว่า
ได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
พระดำริของเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับทางกรมพัฒนาชุมชนเองตอนนี้ก็มีโครงการที่รณรงค์อย่างต่อเนื่องนั่นก็คือผ้าไทยใส่ให้สนุก
ครับ ครับ ครับ
ครับอยากให้หัวหน้าเสริมโครงการนี้สักน้อยครับ
ครับ อนุอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน
เจ้า
อืม
ซึ่งเมื่อวันที่เก้ามิถุนา
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย ทาง รัฐบาลก็ได้ทำข้อตกลงกันว่าให้ทุกส่วนราชการ ได้นำผ้า ไทยเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันใส่ไปทำงานอย่างน้อยสัปดาห์ละสองวัน
อืม
นะครับทางเชียงใหม่เราใส่กันยกเว้นวันจันทร์คือชุดชุดข้าราชการ
รณรงค์กันเลย
ครับ
นอกนั้นก็
ใส่หมดเลยนะเจ้า
ใส่กันทุกวัน
อ่
ครับ
นะครับเสื้อที่เราซื้อจากที่อื่นแทบจะไม่มีละ
า
อื
นะครับใส่แต่ผ้าไทยกันแล้วก็
ม
สร้างมูลค่าได้เยอะนะครับ
ครับ
เพราะพอรัฐบาลรณรงค์กันกรมการพัฒนาชุมชน ก็ประสานงานทางกลุ่มต่างๆให้ผลิตผลิตแล้วก็มาแสดงในงานต่างๆแล้วก็ไปทางไม่ว่าทางออนไลน์หรือว่าทางออฟไลน์นะครับก็มีคนก็สนใจกันเยอะ
อืม โอ
อืม
ส้นใจซื้อทางออนไลน์ด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ผ้าไทยเองก็มีการปรับเป็นรูปแบบที่ทันสมัย
ใช่ครับ
มีความ modern ขึ้นมานักเลยนะครับหัวหน้าอย่างอย่างเช่นเสื้อที่หัวหน้าใส่เนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของเสื้อเชิ้ตทำงาน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็ใส่ได้เลยนะครับ
ใส่ได้เลยครับ
แต่ดูมีสไตล์ขึ้นมาทันสมัยขึ้นมา
อืม ครับ
ครับ
อย่างที่บนบอกว่าเฮ้ยใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ ครับผม
ครับ
วัยรุ่นก็ใส่ได้วัยทำงานก็ใส่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
หัวหน้า
เจ้า
เด็กๆเด็กๆตอนนี้ก็มีการไป
ครับ
ออกดีไซน์นะครับ
โอ้ย
เเราก็ได้ได้นักวิชาการจากสถาบันการศึกษาหลายๆที่
เจ้า
ครับ
มาช่วยในการดีไซน์ต่างๆแบบต่างๆให้มันเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็ก
อืม
วัยรุ่นแล้วก็คนสูงอายุคนวัยทำงานแล้วก็คน
เจ้า
วัย ผู้สูงอายุมาก
ไว้ในก็ใส่ได้โอ้ง่ายๆ
ครับผม
ครับ
ใส่ได้หมด
นะเจ้าเนาะ
หัวหน้าครับพูดถึงโครงการประกวดนะครับถ้าตอนนี้คนสนใจยังเปิดโอกาสรับสมัครอยู่ก็ครับ
ตอนนี้เราปิดรับสมัครไปแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรารับสมัครมาเป็นเดือนกว่า
อ๋อ เจ้าเหมือน
นะครับ
อ๋อ
เหมือนกันนะเจ้าเนาะ
ครับผมครับผมเดือน
แล้วเบื้องต้นผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆตีทุกจังหวัดในภาคเหนือเนี่ยเอาเข้ามาตีจะเตรียมการประกวดเนี่ยเบื้องต้นมีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างของเจ้าหัวหน้า
ต้องอย่างเช่นของเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็จะมีผ้าตีนจก
ตีนโจ๊กนะเจ้า
นะครับแล้วก็ผ้าเขียนเทียน
อืม
นะครับผ้าปัก
อ่า
อันนี้ของของเชียงใหม่ถ้าของลำพูนก็ ผ้ายกดอกแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนเจ้า
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าทางไปทางอุทัยธานีที่ผมบอกเมื่อกี้ นั่นเขาจะเป็นไหม
อือหือ
ไหมแล้วก็จะมีลวดลายของเขาที่สวยงามจริงๆครับ
แต่แต่ครับ
ผ้าใหม่วางงามแล้วเพิ่มลวดลายเข้าไปแหมโอ้โห
ครับ ครับบางลายก็ใส่ดิ้นทองบางลายก็ใส่ดิ้นเงิน
โอ้โห
อืม
มันดูแล้ว
ครับ
มูลค่าสูง
ดูแล้วนักใจเนาะเจ้า
มันมันคือความ ภูมิปัญญานะครับหัวหน้าแล้วก็เป็นอย่างที่เป็นมรดกที่มีมูลค่า
ครับ ครับ
จากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
ที่เรามีการส่งเสริมนะครับแล้วก็การประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้านี้นะครับท่านผู้ชมจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กับวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นแห่งหนึ่งมิตินะครับหัวหน้าที่เราจะหันหนึ่งผ้าที่เขาบอกว่างามแล้วแต่ว่า
ครับ
อืม
เสริมลายเข้าไปแหมแล้วทุกชิ้นมันจะมีเรื่องราว
ครับ
บนบนผืนผ้าตลอดเวลาเลยนะครับหัวหน้า
ครับก็หมายความว่าแต่ละชิ้นเนี่ย
ครับ
ผู้ส่งประกวดก็จะบอกถึงความเป็นมาของชิ้นนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เอกลักษณ์คืออะหยังจุดเด่นอยู่ที่ไหนอ่า
เอกลักษณ์ตัวนี้หมายความว่าอะไร ตัวนี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับก็ก็จะจะมีการอธิบายให้ชัดเจน
ครับ
นะครับอย่างเช่นของคุณไอซ์ใส่
อืม
ครับ
อันนี้เป็นของของแม่แจ่ม
อ๋
อ
มามามา
อ
ืม
ประยุกต์
ครับ
ตกแต่งนัดนิดหน่อย ก็ดูดีขึ้น
อืม
งามสร้างมูลค่าได้แต้ๆเลยนะเจ้า
ครับจากเดิมถ้า
เนี่ยนะครับ
ทำ
เรียบเรียบ
เรียบๆก็ราคามันก็
เจ้า
อาจจะถูกหน่อยแต่พอใส่ลายขอเจ้าฟ้าขึ้นมานะครับเพราะตอนนี้ลายขอเจ้าฟ้าเป็นที่นิยม
ครับ
โอ้โห
ในกลุ่มผ้าใช่ไหมครับ
ของ ในกลุ่มผ้าของคนทั่วประเทศนะครับเริ่มจะพูดถึงลายขอเจ้าฟ้า
อ๋อ
อืม
และขณะเดียวกันอย่างเช่นว่าทางอีสานเนี่ย
อืม
ทางอีสานนี่ผืนหนึ่งตกอยู่หลายๆเป็นเป็นหมื่น
โอ้โห
เป็นเป็นถึงหลักแสน
ครับ
นะครับของเรานี่อย่างเช่นผ้าตีนจกผืนนั้น เนี่ยจากเดิมก็อาจจะ ไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้พอลายขอเจ้าฟ้าขึ้นมานี่เพิ่มถึง หกพัน ถึงหมื่นละ
โอ
อืม้
ลักมือแล้วนะเจ้า
หัวหน้าครับการที่เราลงพื้นที่แล้วเราไปอู้กับเปิ้ลนะครับแล้วมีการนำลายนี้ไปให้ดู เราบอกถึงหัวหน้าที่อู้ถึงแรงบันดาลใจแต่ละผืนที่เปิ้ลมีการทำก็ครับ
ครับคือทุกคนบอกว่า พอได้รับลายพระราชทานไปแล้วเนี่ยคือเราเรามอบให้กับกลุ่มกลุ่มต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ให้ไป เผยแพร่ไปกับทุกกลุ่มที่ทำเรื่องผ้า
อืม
ทุกคนบอกบอกโอ้ ได้ยินชื่ออะไรปั๊บอยากจะทำ
โอ้โห
อื ม
อยากจะทำเพื่อที่หนึ่งเป็นการสืบสาน
อืม
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
และก็ประยุกต์กับลายขอเจ้าฟ้าและ
ครับ
เจ้า
ขณะเดียวกันเป็นการเฉลิมพระเกียรติของ
พระองค์ท่าน
ของท่านด้วย
อ่า
ที่ท่านได้มีน้ำพระทัยที่จะ อยากจะให้คนไทยเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพและเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนไทย ทุกคนเลยบอกว่าอยากจะทำตัวนี้
อืม
เจ้า
ครับ
อย่างเช่นม้งเนี่ย พอเราให้ไปปั๊บม้งที่ แม่ริมเนี่ย ไปปักเลย
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปมาให้พวกผมดูเนี่ยว่าเนี่ยเริ่มทำแล้ว
อืม โอ้โห
อืมเรา
ทันทีติได้ฮับมา
ได้แล้วปั๊บบอกเริ่มทำแล้ว
ไปเลยเจ้า
ครับ
นะครับ คนปักดีคนเขียนลายก็ดีนะครับคนเขียนเทียนก็เดีตอนนี้เชียงใหม่เราเริ่มทำแล้วนะ
เจ้า
อืม
แม่แจ่มแม่แจ่มว่า เราจะประยุกต์ใช้
โอ้โห
นะครับของฮอด เด็กหนุ่ม
เจ้า
เอาผ้าของฮอดซึ่งก็เดี๋ยวมีลายดอกประจำยาม แล้วมาเอาลายขอเจ้าฟ้าเนี่ยไป ตกแต่ง
อื
สลับกับลายดอกประจำยามของฮอด
ม
อ๋อ
ซึ่งก็จะมีงานในในในงาน
ในงานจะมีฮือพอ
ผ้าชิ้นนี้ก็
อ
นะเจ้า
จะมาด้วย
ืม
หันหัวหน้าอู้ถึงชนเผ่าจะถามน้อยหนึ่งเจ้าเป็นข้อมูลสักน้อยหนึ่งว่าในงานนี่เรามีการแยกแยกการประกวดก็เจ้าแยกเป็นกลุ่มก็ว่าอันนี้เป็นผ้าพี่น้องชนเผ่าเนอร์อันนี้เป็นของคนพื้นลาวไปอย่างจีอาเจ้า
ครับ ดูดูตามตามชิ้นตามขนาดอาจจะเป็นผ้าปัก
อ่า
ก็ผ้าปักกันทั้งหมด
อ๋อผ้าปักก็คือผ้าปักเลย
ครับ ผ้าปักแล้วก็ผ้า ที่ พิมพ์ลาย
เจ้า
ก็แล้วแต่ผ้าจกเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ
อืม ก็คือแยกตามตามประเภทของผ้าอีนะเจ้า
ครับผมครับผม
ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้หันถึงความงดงามของผ้าไทยในเตื้อนี้ท้ายสุดอยากให้หัวหน้าได้ฝากสักน้อยหนึงครับเกี่ยวกับการประกวดผ้าลายพระราชทานเตื้อนี้ครับ
ครับ ครับก็ฝากพี่น้องทางเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับครั้งนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสดีของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับที่ทางกรมการพัฒนาชุมชน ได้ ให้รับผิดชอบเรื่องการประกวดโดยใช้จังหวัดเชียงใหม่เป็นฐานในการประกวด มีผ้าจากทุกที่มากมายนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับลองไปดูในงานหรือถ้าสนใจนะครับประสานงานกับทางอำเภอต่างๆได้ว่าลายขอเจ้าฟ้าจะทำอย่างไร นะครับจะผลิตอย่างไรบ้างจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็มีคนที่จะให้ความรู้เรื่องนี้อยู่
อืมเจ้า
โดยเฉพาะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรามีผู้รับผิดชอบอยู่ในการที่จะ ให้ความรู้ให้ความกระจ่างแจ้งกับทุกคนที่สนใจ
เจ้า
นะครับ
ครับก็จะได้เชิญชวนท่านผู้ชมไปพอกอยติดตามข่าวตามเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจก็ได้มันก็ครับหัวหน้า
ได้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 ครับตอนนี้เว็บไซต์ของพัฒนาชุมชนเราก็กำลังพูดเรื่องนี้อยู่
นะครับ
อืมเจ้าดีเลยนะเจ้าเนอพี่น้อง
นะครับ ครับผม
ครับ
ประชาชนที่สนใจอาจจะได้ข้อมูลบอกครบหรือว่าจะได้ไปติดตามรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจ
ครับ
Facebook ของตางพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยเหมือนกันนะเจ้า
ครับแล้วก็ อาจจะเชิญทาง เอ็น บี ที เราไปถ่ายทำรายการด้วยก็ได้
โอ้ด้วยความ
ครับ
นะครับ
ยินดีเลยนะเจ้า
และเดี๋ยวเราจะได้หัน แล้วจะตัดสินเสร็จวันที่สิบแปดแล้วก็ครับหัวหน้า
สิบแปดครับ
สิบแปดนี่จะเป็นตัวแทนของภาคเหนือ
ครับผม
นะครับเราจะรอดู
สิบ สิบเจ็ดนี่เป็นวันที่กรรมการปวดหัวละ
อ๋อ
วันนี้ตกแต่ง
นักใจเหมือน
ต้องต้อง
ผ้า
กันนะเจ้าเนาะ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับหัวหน้า
โอ้ทั้งวันแล้วครับ
นะครับเพราะว่า
ผ้าห้าร้อยกว่าชิ้น
โอ
นักใจ้แตนกรรมการเหมือนกัน
จะเริ่มเริ่มคัดกันละอันไหนผืนไหนเข้ารอบผืนไหนตกรอบว่ากันไปจะจะ
อืม
อืม
คัดเป็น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 กลุ่มกลุ่ม
กลุ่มๆก่อนใช่ไหมครับ
สุดท้ายก็จะเหลือจังหวัดละหนึ่งผืนต่ออันนะเจ้าอ่า
หนึ่ง ครับ
ครับนะ
เชิญชวนคุณผู้ชม
เป็นอย่างที่น่าติดตามและน่าไปดูนะครับ
แม่นเจ้า
เชิญเลยครับผมว่า
เพราะว่า คือถ้าถ้าคนมองผู้คนพอเนี่ยก็จะเพราะว่าอันใดก็งามหมดนะครับหัวหน้าแต่ว่าเราจะมาดูว่าผืนที่จะเข้ารอบเนี่ยมีมีแรงบันดาลใจอย่างใดแล้วความงดงามเกิดจากอย่างเ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
พราะว่าอย่างแต่ละผืนก็อาจจะแต่งออกมาเนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างบางผืนอย่างถ้าเช่นถ้าเป็นเสื้ออย่างเราใส่นี่ก็จะใช้มือในการปัก
ครับ
นะครับแต่อย่างหัวหน้านี่ก็จะเป็นผ้าบาติก
ผ้าบาติก
ก็เขียนเหมือนกัน
อ่า
เขียนลาย
อ่าเขียนร้ายเหมือน
ครับ
ของแม่แจ่มนี้จะใช้วิธีการจก
กันนะเจ้า
อ
โห
ื ม
แต่ละผืนใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะเสร็จ
ต้องประณีตต้องใจเวลานักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเชิญชวนคุณผู้ชมไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
พอกันนะเจ้าไปพอความงดงามของผ้าภาคเหนือบ้านเฮาในงานนี้นะเจ้าวันที่ สิบเจ็ดถึง
ครับ
สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรมแคนเทอรี่ฮิลล์ตัวนะเจ้าวันนี้แห่งหนึ่งท่านเจ้าต้องบอกว่าได้รายละเอียดครบเลยเนาะ
ครับ แม่นครับวันนี้ท่านพัฒนาชุมชนได้มาอุ้มมาจาและก็โครงการดีๆผ้าลายพระราชทานและวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะรอดูนะครับว่า
ขอบคุณนะเจ้า
ครับ
ความงดงามและเป็นกำลังใจให้กับทีมทอตย
แม่นเจ้า
วันนี้ต้องยินดีหัวหน้านะครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้าแต่หัวหน้ายังไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่กับเขาอยู่